บอสบิ๊กยังไม่เปิดใจ สเปคแฟนใหม่ ห้ามมีชู้ และห้ามสกปรกเพราะบิ๊กเหม็นกุยค่ะ โดยในคลิปบิ๊กพูดแบบนี้ค่ะ ฉันแต่งหน้านะคะ ฉันลงรองพื้นนะคะ กันแดดฉันดูแลตัวเองนะคะ ถ้ากุยฉันไม่อยู่ใกล้ ผมเป็นคนไม่ชอบคนกุย คนไม่สะอาดอยู่แล้ว ไม่ได้นะ ผมต้องฉีดน้ำหอมนะทุกคน อันนี้คือ feel ผม รสนิยมผมต้องหอม อันนี้ในอนาคตคนที่จะมาเป็นแฟนผมเนี่ยคือ กินข้าวเนี่ยก็คือต้องช้อนกลาง อย่างน้อยนะเป็นหลัก แต่ว่ามันจะดีอยู่เนี่ยถ้าช้อนกลาง คือเป็นคนที่สะอาด ดูดี หอมตลอดเวลา ถ้ากุยน่ะ ห้ามแตะเลย พูดเรื่องแฟนในอนาคตที่จะเป็นแฟนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ ก็ต้องแบบว่า ดูดี ดูดีคือไม่ต้องสวย ไม่ต้องเป๊ะ ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องดีเลิศประเสริฐศรีแต่ว่าให้เป็นดูดี แบบดูดีหน่อย ผมไม่ใช่คนร่ำไร เป็นคนไม่ชอบคนร่ำไร เพราะว่าผมแบบ ไม่รู้อ่ะ คือเราโตมาในสังคมที่เราโตเกินวัยเรา เราจะไม่ร่ำไร แฟนคนต่อไปต้องห้ามแบบว่า ห้ามร่ำไร แล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่อง นั่นแหละ ถ้าเกิดขึ้น ผมก็หนีเลย ผมหนีอย่างเดียวผมไม่ชอบ เพราะผมเกิดมาพ่อแม่ผมเลิกกันก็พอแรงแล้ว ผมยังจะต้องมาเจออีก ไม่เอา ขนาดพวกทีมงาน มึงจะไปหา ตีเขา เขามีเมียแล้ว กูจะไล่มึงออกนะ กูจะสวดมนต์ภาวนาให้มึงตกนรก10 ชาติ มึงหยุดทำนะ ไอ้พวกใกล้ชิดนี่แหละ บางทีมันก็จะตามประสาวัยรุ่นเนาะ วัยรุ่นก็ช่าง ห้ามทำ ไม่ชอบ สวดมนต์ด่า3 ครั้งเลย สวดภาวนาให้นู่น พูดกับคนรอบข้าง เด็กน้อยทำงานด้วยกันนี่แหละ อยู่กับบริษัทโตเกียวนี่แหละ เตือนสติ ถ้ามึงไปเล่น กูจะสวดมนต์ภาวนาให้8 ครั้ง กูไม่ได้สวดให้ดีนะ กูบอกไว้เลย ซึ่งหลังจาก FC ได้เห็นไลน์นี้ของบิ๊กนะคะ ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันแบบนี้ค่ะ เวลากินข้าว อย่าให้มีเสียงแจ๊บแจ๊บแจ๊บจิบจิบจิบ เหมือนพูดจากสิ่งที่เคยประสบมา สาวแก้วเท่านั้นค่ะ ชัดเจน บ่เอาของเน่า ใช่ ถ้าไม่อาบน้ำ ตัวไม่หอมนี่ ไม่มีอารมณ์เลย สาวพรผ่านบ่อ แม่น สุดยอดเลยผู้ใหญ่บ้าน เว้าถึกใจคัก สิ่งข้อ3 ยายก็รักว่าได้อีหลี พูดถูกจ้า ป๊าด สวดมนต์ภาวนา มักคำนี้ หล่อ อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ชาย เป็นแฟนฉันก็เป็น เจ้าก็ได้เนาะผู้ใหญ่บ้าน ฮ่าฮ่าฮ่า ถึงขั้นสวดมนต์ภาวนา นิสัยเหมือนฉันมาก ถูกใจสุดๆ ตรงดี ถูกใจคัก เว้าตรงๆไปเลย แต่จะได้แบบใดอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกัน พูดถูกจ้า ปกติสะสมน้ำหอมนะคะพ่อ ขี้ตะแรกกุย ข่อยฮากแตกโลด ค่ะหญิง เราเลือกได้ครับ เมียเก่าเพิ่นคือสิคาวเนาะ นั่น ซุ่มอยู่หัวแถว คันฮู้โตว่าเจ้าของกุย ให้ออกจากแถวเดี๋ยวนี้ สเปคหญิงของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ชัดเจน ตรงประเด็น ข้อมูลแน่น แฮชแท็ก ถ้ากุยไม่อยู่ใกล้ สิฮากแตก เราติดตามมาโดนแล้ว ที่ผู้ใหญ่บ้านเว้าคือความจริง เขาเป็นคนชอบคนสะอาด กินข้าวคือต้องมีช้อนกลาง แม้แต่พอพอก็เคยเว้าเรื่องนี้ ผู้ใหญ่บ้านต้องเป๊ะ สวดมนต์ด่าเด้อ ไผกุย อย่ามาต่อแถวเด้อ สิบอกให้ FC ผู้ใหญ่บ้านทั้งหลาย การที่บอกคนนั้นคนนี้เหมาะกับผู้ใหญ่บ้าน คิดก่อนนะคะ หนึ่งเลย คนที่จะมาเป็นแฟนใหม่ ต้องเก่ง ต้องสมองกับปากเลิศพอตัว เพราะไม่งั้นจะมีปัญหา สู้กับอดีตบ่ได้เด้อ 555 จี้ลิกจอกหลอกว่าซั่น บอสก็ได้ เม้นนำเขาดีบ่วะ ชอบตอนสวดลูกน้อง 555 แม่น พ่อไก่ ข่อยก็มักคนสะอาด ปากเจ้าน้อ ปาก คนสกปรกมารวมกันทางนี้เด้อ อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านเถาะ ไผก็คือกัน มักคนสะอาด แหม ถึงว่าทำไมเหมือนคนอาบน้ำตลอดเวลา ข่อยว่าผู้ใหญ่บ้านบ่เอาอีกล้านเปอร์เซ็นต์ ใครก็ไม่ชอบหรอกจ้ะ ถึงว่านางไม่ทำการบ้านให้อดีตเมีย เมียก็เลยขาดแนวหมู่นี้บ่ได้เลย ไปหาพลังบวก เวลาทานข้าว อย่าให้มีเสียงแจ๊บๆด้วยนะคะ เห็นตลอด คือเว้าบ่จบแท้ มาแหม เจ้ามาอยู่หัวแถว คันเมามาก็บ่เป็นหยัง โอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ใหญ่บ้านเอ้ย เคยเบิ่งคลิปหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านเมามาบ่อาบน้ำ น้องนาริตะว่าพ่อไม่อาบน้ำ เหม็นเหม็นพะนะ เคยเห็นคลิปนี้อยู่เด้ และเคยเมามาบ่ล้างเท้า เคยเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้ แต่คือว่าละ คนเมาเนาะ ขี้คร้านอาบน้ำ ดูดี สะอาดคิดออกอยู่คนหนึ่ง ทำไมไม่จบสักทีคะ เป็นคนบ่ล่ำไร แต่เว้าบ่แล้ว ผู้ใหญ่บ้านเว้าถืก ข่อยสังเกตเบิ่งอดีตมอ ยามไลฟ์สด กินข้าวแทบบ่เห็นใช้ช้อนกลางเลย เสียงดังเวลาเคี้ยวข้าว ต่อให้จะกินอยู่บ้านก็เถอะ อย่าทำให้มันเป็นนิสัย เพราะมันคือมารยาททางสังคมอย่างหนึ่ง ให้เกียรติคนอื่นด้วย ข่อยว่าลาวสิเปิด สิเบื่อชะนีแล้วล่ะ ห้ามหลายใจติ บอสบิ๊กก็แบบนี้แหละ มีเลยครับ จะได้มีคนดูแล ขอให้มีความสุขกับคนรักครั้งใหม่จ้า อยากให้มีไวๆนะคะ อยากเห็นผู้โชคดีคนนั้น ผู้ชายมันจั่งซี้แหละ ขอให้เป็นจริงเนาะ ขอให้มีไวๆ วัยรุ่นด้วยกันเด้อบาดนี้ พ่อน่ารัก เราก็ลุ้นคนในอนาคตนั้นกับพ่อ หล่อน่ารักมากค่ะ การตลาดล้วนๆ ระดับ CEO ติดตามอยู่เสมอๆจ้า มีโลด มีเลยมีเลย ดีดี คำค้นหา คุณลูกแก้วโซเอ อะไรก็เก็บไว้ในใจค่ะ อย่าพูดเยอะ เรื่องแบบนี้มันจะเป็นประเด็นค่ะ เราเชียร์ลูกแก้วโซเอ ฉันจะไปบน ขอให้เป็นลูกแก้ว ฉันชอบ นางดูเหมาะสมกันมาก ตอนนี้ฉันคิดออกอยู่คนเดียว น่ารัก ตัวเล็ก เข้าใจง่าย งุ้ย ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านออร่ามาก ความสูงก็กำลังสูงตามวัย เป็นหนุ่มเต็มตัว อยู่กับใครฉันก็จิ้นตาม หางานให้ข่อยอีกแล้ว ตะกี้นั่งจ้องหน้าผู้ใหญ่บ้าน ต่อไปข่อยกะสิได้นั่งจอบแต่มือผู้ใหญ่บ้านติบาดนี้ หาให้เจอไวๆนะพ่อ แต่งไวๆ มีลูกอีกจักคนก็ได้บาดนี้ ระวังทางพู้น เขาฟ้าวหาเปิดตัวแข่งเด้อ ผู้บ่าวหรือผู้สาว ถ้ามีอีกก็ ค่อยเป็นค่อยไป ถึงเวลาเดี๋ยวก็เข้ามาเอง เรื่องแฟน เก่งอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หาแฟนไม่ยากหรอกค่ะ น้องเขาน่ารักนะ อายุยังน้อย อยากให้ลูกบิ๊กอยู่เป็นโสดไปนานๆ หล่อรวยปัง ต้องคนนี้ ขอให้เจอคนรักที่ซื่อสัตย์สมกับที่รักและทุ่มเททั้งหัวใจ